สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura เราเห็นโรงงานนี้กันมานานนะคะ แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ามันคือโรงงานอะไร งั้นวันนี้นักสืบพี่แตงกวาจะมาหาคำตอบให้ค่ะ ดีเลยค่ะ มีสองภาษากำกับแบบนี้เราจะโฟกัสที่ภาษาอังกฤษ ฮิมาวาริ Iron Works มันคือโรงงานเหล็กฮิมาวาริค่ะ ในเมื่อเป็นโรงงานหล่อเหล็กแบบนี้เนี่ยต้องรับสมัครคนหล่อแน่ๆเลย งั้นแบบนี้ถ้าใครหล่อในเมืองซากุระเนี่ยก็มาสมัครได้ใช่ไหม เอ้ย นั่นมันคนละหล่อแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเป็นโคนันต่อไปสืบมานะคะ ว่าฮิมาวาริคือใคร อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิป กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน FC ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ